ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ LINE แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
我はツェッペリン。この名は捨てても構わぬが、呼びやすいようなら我をこう呼びたまえ。願望か。世界を滅ぼすことだ。だが今は、K の呼びかけには答えよう。K はもう、我が総軍の一部になっているからな。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับอันนี้จะเป็นคลิปรีวิวคลิปที่ 6 นะครับวันนี้เสริมประวัติให้ด้วยนะครับเป็นของ Graf Zeppelin นะครับที่กำลังจะมาถาวรเร็วๆนี้นะครับก็เลยขอจัดคลิปนี้ให้ก่อนนะครับเพราะว่าอิซุโมะเพียงอัพ skill ไม่เต็มเลเวล10นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะสัก 2-3 วัน ก็มาทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Graf Zeppelin แล้วเรือลำนี้ถือว่าเป็นเรือรักพี่นะครับก็เลยจัดประวัติให้ด้วยนะครับแต่ประวัติเนี่ย พี่ก็ค้นแบบหยาบๆนะครับใครมีประวัติที่ลึกกว่านี้ก็เชิญเสริมกันได้เต็มที่เลยนะครับ Graf Zeppelin นะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวของเยอรมันนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ถ้าดูกันทางพิมพ์เขียวนะครับ Graf Zeppelin เนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานของอากากินะครับอากากิที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางนาซีเยอรมันเนี่ยได้ส่งทีมงานไปศึกษาอากากิเรือบรรทุกเครื่องบินมาตรฐานจากทางทัพเรือญี่ปุ่นในช่วงปี 1935 นะครับ เมื่อได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะครับ Graf Zeppelin เนี่ยก็ได้เริ่มวางกระดูกงูในวันที่ 28 ธันวาคมปี 1936 นะครับ Graf Zeppelin เนี่ยสร้างโดยมีจุดประสงค์สำคัญตามแผนการของกองทัพเรือเยอรมันที่ต้องการจะคานอำนาจและขยายอำนาจทางทะเลระหว่างทะเลบอลติกกับทะเลเหนือนะครับซึ่งถ้าหาก Graf Zeppelin ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจริงๆจะสามารถบรรทุกเครื่องบินได้ถึง 42 เครื่องด้วยกันนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเครื่องบิน Dive Bomber นะครับจูเกอร์จู87นะครับสตูก้าจำนวน 12 เครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินขับไล่ Messerschmitt Bf 109 นะครับจำนวน 10 เครื่อง แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดบอมเบอร์ฟิสเซเลอร์ FI 167 อีก 20 เครื่องนะครับ แต่ภายหลังนะครับพวกเยอรมันมองว่าเครื่องบินปีก 2 ชั้น FI 167 นั้นน่ะล้าสมัยเกินไปแล้วนะครับจึงเปลี่ยนเป็น Ju 87 จำนวน 30 เครื่องแทนนะครับแล้วก็มี BF 109 อีก 12 เครื่องนะครับก็ครบ 42 เครื่องพอดี Graf Zeppelin นะครับได้ทำพิธีการปล่อยเรือลงน้ำเมื่อวันที่ 8 ธันวา 1938 นะครับในขณะนั้นเนี่ยตัวเรือยังถูกสร้างไปได้แค่ 85% เท่านั้นนะครับ แล้วก็สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เริ่มต้นในช่วงเดือนกันยายนปี 1939 นะครับตอนนั้น Graf Zeppelin ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ต่อมานะครับในปี 1940 นะครับ หลังเยอรมันยึดนอร์เวย์ได้สำเร็จปรากฏว่ากองทัพเรือเยอรมันมีปืนใหญ่และปืนต่อต้านอากาศยานไม่พอใช้นะครับเพื่อที่จะเอาไปป้องกันตลอดแนวชายฝั่งของนอร์เวย์นะครับจึงตัดสินใจถอดปืนต่อต้านอากาศยานของ Graf Zeppelin เอาไปใช้ก่อนนะครับส่วน Graf Zeppelin ที่ยังต่อไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็กลายเป็นเรือเก็บของไปในณขณะนั้น แล้วก็ในช่วงเวลานั้นนะครับ Graf Zeppelin เนี่ยก็ถูกเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมานะครับอยู่แถบทะเลบอลติกนะฮะเป็นอย่างนั้นไปถึง 2 ปีนะครับกองทัพเรือเยอรมันก็เริ่มเห็นความสำคัญของเรือบรรทุกเครื่องบินอีกครั้งนะครับเนื่องด้วยเหตุที่ว่าเรือประจันบานบิสมาร์กนะครับถูกจมด้วยเครื่องบินซอร์ฟิชที่มาจากเรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลนะครับ ฮิตเลอร์ก็ได้อนุมัติให้เดินหน้าต่อเรือบรรทุกเครื่องบินอีกครั้งนะครับแต่ก็พบปัญหาอยู่ดีนะครับเรื่องทรัพยากรที่จะเอาไปสร้างเรือแล้วก็เครื่องบินรุ่นใหม่ๆนะครับคือตอนนั้นมันผ่านเวลามาสักพักแล้วนะเครื่องบินที่มีอยู่เดิมนี้มันเริ่มล้าสมัยแล้วนะครับ ผ่านไปไม่นานนะครับพอถึงเดือนมกราปี 1943 นะครับฮิตเลอร์เกิดไม่พอใจอีกครั้งนะครับจากเหตุที่ว่ากองเรือผิวน้ำเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยจะทำการรื้อนะครับทั้งหมดเลยไอ้พวกเรือผิวน้ำที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็จะเอาไปทำเรืออูแทนนะฮะแต่ก็ถูกระงับไว้นะครับแต่ด้วยเหตุนี้สุดท้ายนะครับการก่อสร้าง Graf Zeppelin ก็หยุดชะงักลงอีกครั้งนะครับแล้วก็ Graf Zeppelin เนี่ยก็ถูกนำไปจอดทิ้งไว้เฉยๆเป็นเวลาอีก2ปีนะครับ แล้วก็มาถึงวันที่ 25 เมษายน ปี 1945 นะครับ เมื่อกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตเนี่ยลุกคืบหน้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เยอรมนีจึงตัดสินใจที่จะจมเรือ Graf Zeppelin ทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในมือของโซเวียตนะฮะ พอจบสงครามโลกที่ 2 ลงนะครับสหภาพโซเวียตไม่รู้คิดอะไรนะฮะ ก็จะไปกู้เรือ Graf Zeppelin ขึ้นมานะครับในเดือนมีนาปี 1946 นะครับเมื่อกู้ขึ้นมาแล้วนะครับโซเวียตไม่สามารถที่จะซ่อมแซมความเสียหายของเรือให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับจึงนำ Graf Zeppelin นะครับไปเป็นเป้าซ้อมระเบิดนะฮะจนกระทั่งสามารถจมได้อีกครั้งในวันที่ 14 สิงหาปี 1947 นะครับนอกชายฝั่งโปแลนด์ซากของเรือ Graf Zeppelin ถูกค้นพบอีกครั้งในวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2006 นะครับ ก่อนที่จะมาชื่อ Graf Zeppelin นะครับชื่อเดิมของเธอก็จะเป็นชื่อพื้นๆนะครับแต่ว่าเป็นภาษาเยอรมันนะครับก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน A นะครับและก็เธอก็มีน้องด้วยนะก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน B นะครับแต่ว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน B เนี่ยยังต่อไม่เสร็จนะครับยังอยู่ในอู่อยู่เลยถูกแยกชิ้นส่วนนะครับเอาทรัพยากรเนี่ยไปต่อเรือดำน้ำแทนนะครับหรือเรืออูโบ๊ทนั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเรือ Graf Zeppelin เนี่ยประวัติมันมีความซับซ้อนมันมีความลึกซึ้งกว่านี้มากนะครับแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรนะครับถ้าสมมุติเรือลำนี้มันถูกสร้างขึ้นมาสำเร็จจริงนะครับแล้วก็มันสามารถต่อยอดไปให้มีเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆตามมาเยอรมันจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการจู่โจมเรือผิวน้ำพร้อมกับเรืออูที่อยู่ใต้น้ำที่มีจำนวนมหาศาลได้ไม่แน่นะครับก็อาจจะเปลี่ยนสงครามได้เหมือนกันนะแต่ว่านี่คือมุมมองทางทะเลนะครับแต่ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าดูประวัติกันแล้วเนี่ยก็คือจะขาดเรื่องวัตถุดิบเรื่องทรัพยากรนะครับรวมถึงอู่ต่อเรือก็มีอยู่น้อยด้วยนะครับก็ค่อนข้างน่าเศร้านะที่มันไม่เสร็จนะครับคือถ้าเสร็จแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคือมันบางทีก็เป็นปริศนาเราแบบให้ชวนเราสงสัยไงว่าเฮ้ยถ้า Graf Zeppelin มันเสร็จขึ้นมา เฮ้ยมันจะเจ๋งไหมมันก็คงจะเหมือนอาคากิอะมั้ง <laughs> แต่เขาบอกว่ามันบรรทุกเครื่องบินได้น้อยด้วยถ้าเมื่อเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินชาติอื่นๆนะครับ ก็เข้าใจว่ามันคือลำแรกอ่ะคือถ้ามันสามารถเสร็จลำแรกได้มันก็จะมีเหมือนตัวทดลองไงว่าอ๋อลำแรกมันอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างเดี๋ยวลำที่2ลำที่3ก็จะแก้จุดนั้นจุดนี้ไปมันก็สามารถต่อยอดไปได้ลำอื่นๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีนะครับเยอรมันไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับจบที่ลำนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับไม่ได้ใช้งานจริงนะครับเอาไปเป็นเรือขนของแทนนะครับดูประวัตินี้เอาไปเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ได้นะว่าอาจจะมีเทคโนโลยีลึกลับนะครับอยู่ในเรือลำนี้นะจำเป็นต้องจมก่อนนะต้องเอาไประเบิดก่อนเอาไปทิ้งก่อนอย่าให้ศัตรูได้ไปนะครับแล้วก็ศัตรูก็ขุดขึ้นมาแล้วทำเป็นบอกว่าซ่อมไม่ได้แต่ไปเอาเทคโนโลยีไปแล้วนะไอ้พวกโซเวียตนะเห็นไหมนี่นิยายวิทยาศาสตร์นะเริ่มมโนแล้วเริ่มเพ้อแล้วไปรีวิวเลยดีกว่านะครับ <laughs> มาในส่วนของการรีวิว Graf Zeppelin นะครับวันนี้จะคุยเพียง2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือข้อมูลทั่วไปนะครับแล้วก็ skill แล้วก็เรื่อง2นะครับก็จะคุยถึงเรื่อง เครื่องที่ Graf Zeppelin ใช้แล้วดีนะครับตรงนี้คงจะเป็นประเด็นสงสัยใช่ไหมฮะว่าถ้าเราใช้เครื่องของเยอรมันกับเครื่องที่มักนิยมใช้กันปกติเนี่ยเครื่องไหนดีกว่ากันจะคุยกันในส่วนที่2นะครับ Graf Zeppelin เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับในเกมนี้ถือว่ามี2ลำนะมี Graf Zeppelin กับเซปปี้นะครับเซปปี้ก็เป็น Graf Zeppelin ย่อส่วนนะครับถือว่าเรือเยอรมันเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำในเกมนี้นะครับ มาดูที่ส่วน Equipment นะครับ เครื่องแรกนะครับจะเป็น fighter นะครับมีทั้งหมด2เครื่องแสดงผล 120% นะครับช่องที่2จะติด Dive Bomber นะครับแสดงผล 130% มี3เครื่องนะครับเช่นเดียวกับช่องที่3นะครับก็เป็น Dive Bomber 130% มี3เครื่องนะครับ ตรงส่วน Equipment เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับ skill ที่2นะครับคือถ้าติดเครื่องของเยอรมันเนี่ยเครื่องที่เป็นของ Iron Butt นะครับมันจะแสดงผลได้เพิ่มถึง 30% นะครับไอ้ส่วนแรกเนี่ย fighter ถ้าเราติด fighter ของ Iron Butt นะครับก็จะแสดงผล 150% ถ้า Dive Bomber ทั้ง2อันเราติดของ Iron Butt นะครับก็จะกลายเป็น 160% เข้าใจตรงกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันตอนช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ Graf Zeppelin นะครับจะสามารถหาได้ในอนาคตนะครับในตู้ special เท่านั้นนะฮะคาดว่าไม่มี rate นะครับน้องก็ลองดูหน้าตู้ดีแล้วกันนะครับถ้ามี rate เนี่ยก็ถือว่าโชคดีถ้าไม่มี rate นี่ก็ระวังตัวกันนิดนึงนะครับมันค่อนข้างจะเสี่ยงสุ่มเสี่ยงพอสมควรนะครับที่จะสูญเสียมากที่ว่าอนาคตเนี่ยอนาคตไม่ไกลนะคาดว่าจะอาทิตย์นี้ด้วยซ้ำนะครับก็คือกิจกรรม Divergent Chessboard เนี่ยจะลงเป็นกิจกรรมถาวรในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ส่วนเวลาสร้างนะครับ4ชั่วโมง35นาทีนะครับซึ่งมันจะไปตรงกับอาคากิจังนะครับถ้าเจอก็ลุ้นกันนิดนึงระหว่าง2ลำนี้นะครับ Graf Zeppelin กับอาคากิจังนะถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติเมื่อกี้นะครับ Graf Zeppelin เนี่ยมีต้นแบบมาจากอาคากินะดังนั้นการที่เวลาสร้างเท่าอาคากิจังเนี่ยอาจจะเป็นการบอกในๆก็ได้นะครับ <laughs> มาดูที่ค่า status นะครับ HP อยู่ที่ 6,808 นะครับถึง 7,488 นะครับนี่ถือว่าเคยเป็นอันดับหนึ่งของเรือบรรทุกเครื่องบินมาก่อนนะครับปัจจุบันโดนชินาโนะแซงไปแล้วนะครับตอนนี้ Graf Zeppelin HP เป็นเบอร์2นะครับค่าต่อต้านอากาศยานนะครับ281ถึง319นะครับก็ถือว่าระดับกลางไปสูงนะครับเกราะ medium นะครับโดยปกติโดยทั่วไปแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินก็เกราะ medium นะ heavy ก็จะมีอยู่บางส่วนนะครับแต่ว่า ถือว่าเป็นส่วนน้อยกว่า medium นะครับ ค่าโจมตีทางอากาศนะครับ358ถึง400นะครับถือว่าเป็นระดับกลางๆนะครับแล้วก็ค่า luck นะครับ45ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับค่า speed นะครับ33นะครับอันนี้ก็ปกตินะครับมาดูในส่วนค่า reload นะครับ100ถึง115ถือว่าจัดอยู่ในระดับต่ำนะครับถ้าเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆค่าหลบหลีกนะครับ36ถึง50นะครับถ้าจัดเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆถือว่าน้อยนะครับและค่าความแม่นยำ78ถึง87นะครับถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับใช้น้ำมัน13ก็ปกติทั่วไปนะครับปัจจุบันจัดอยู่ tier 3นะครับถือว่าเป็นเรือเฉพาะทางนะใช้กับทีม Iron Blood เท่านั้นนะครับก็คือใช้ทุกสถานการณ์เลยจะลงสนาม PVP ก็ต้องมี Graf Zeppelin นะครับจะลง PVE จำเป็นเลยนะครับเพราะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีแค่นี้นะฮะแต่ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วนะครับกองหลังของ Iron Blood เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะแย่งกันอยู่พอสมควรนะตอนนี้มันจะต้องมีบิสมาร์กแล้วหนึ่งนะฮะและอีกลำหนึ่งก็คงจะเป็นมหาราชนะครับ Graf Zeppelin เนี่ยจะต้องแย่งที่กับโอดินนะก็คือจะใส่โอดินก็ได้นะครับหรือจะเอา Graf Zeppelin คือถ้าจะใส่ไปเปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรเงี้ยช่องที่3เนี่ยก็คือแย่งกันกับโอดินณปัจจุบันนะครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลสำคัญนะครับที่ Graf Zeppelin ยังมีความหมายกับทีม Iron Blood นะครับก็อยู่ที่ skill นี้แหละนะครับ skill แรกเป็น skill สีฟ้านะครับ ทำให้เรือของ Iron Blood ทุกลำนะครับรับความเสียหายลดลง 15% ซึ่งเป็น buff ที่ดีมากนะจะทำให้กองเรือของ Iron Blood เนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจริงๆจุดเด่นของ Iron Blood ก็คือความแข็งความอึดความทนอยู่แล้วนะครับถ้าใส่ Graf Zeppelin นี่ก็คือมันจะเสริมจุดแข็งตรงนี้ขึ้นไปอีกนะก็ง่ายๆตรงๆแบบนี้นะครับ skill นี้ก็คงจะจบแค่นี้แล้วไม่มี moment อื่นให้คุยแล้วนะครับ มาดู skill ที่2นะครับ อันนี้ต้องคุยกันเยอะต้องคุยกันยาวนะครับ เป็น skill สีแดง เมื่อใช้เครื่องบินของฝ่าย Iron Blood นะครับ มันก็จะมีเครื่องตามที่เล่าเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมี BF 109T นะครับ แล้วก็ ME 155A นะครับ แล้วก็ JU 87C นะครับ 3 เครื่องนี้ ณ ปัจจุบันก็มีอยู่ 3 เครื่องนี้นะครับในเกม ถ้าใช้เครื่องของ Iron Blood นะครับ จะแสดงผลเพิ่มขึ้น 30% นะครับ คือเขาก็เปิดช่องให้ สักวันหนึ่งอาจจะมีเครื่องบินใหม่ของเยอรมันโผล่มาก็ได้นะครับ อาจจะไม่อิงประวัติศาสตร์ก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเรือมโนของ Iron Blood มันก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าจะมีเครื่องบินมโนโผล่มาก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าถึงวันนั้นน่ะ เป็นเรือลำหนึ่งนะที่ buff ความเก่งได้โดยตรงๆเลย ถ้ามีเกียร์ใหม่เข้ามานะครับ อย่างเรือลำอื่นน่ะถ้าจะให้มันเก่งขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องมี retrofit นะครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับ skill อะไรเงี้ย แต่สำหรับ Graf Zeppelin เนี่ย จริงๆเคยปรับแล้วทีหนึ่งจากการมาของบิสมาร์กนะครับ เพราะว่าใน skill ของบิสมาร์กเนี่ยมันจะส่งผลให้ Graf Zeppelin เก่งได้ 2 ทางหนึ่งก็คือเสริมคีใช่ไหมฮะ อันนี้คือ Iron Blood ได้กันทั้งทีมอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ Graf Zeppelin เนี่ยมันจะมีอยู่ในส่วนของ skill ที่2นะครับ มันจะทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินของ Iron Blood นะครับโจมตีแรงขึ้น 20%ตรงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวในช่วงท้ายๆจะมีทดลองให้ดูด้วยนะครับว่าถ้าเราใส่บิสมาร์กเข้าไปเนี่ย Graf Zeppelin จะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ มาถึงตรงนี้เข้าใจกันก่อนนะครับ Graf Zeppelin เนี่ยถ้าเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆนะครับที่ค่อนข้างมหัศจรรย์ในปัจจุบันนะถือว่าธรรมดามากนะครับถือว่าธรรมดามาก ก็คือเครื่องบินบินตรงๆ ไม่ได้มีฝูงบินเสริมพิเศษ ไม่มีท่ายิงพิเศษไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ยิ่ง skill ที่2นะครับถ้าเราไม่ใช้เครื่องบินของเยอรมันเนี่ยมันไม่มี skill นี้อยู่เลยนะครับ บางทีไม่ต้อง up ก็ได้นะ skill ที่2นะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ skill แรกที่เป็น skill สีฟ้าที่ทำให้ Iron Blood รับความเสียหายลดลง 15%เนี่ยมันทำให้พี่นึกถึง Queen Elizabeth นะครับก็คือเหมือนมายืนตรงๆเลยแล้วส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรือที่ไม่ได้มีลูกเล่นนะครับแล้วก็มันจะแอบดูเหมือนถ่วงเล็กๆนะครับถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ Iron Blood ก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะนะครับสุดท้ายก็จะเป็นต้องใช้อยู่ดีนะครับแต่ว่าเราจะใช้ก็อย่าลืมเอาบิสมาร์กไปด้วยนะครับขาดบิสมาร์กไม่ได้เลยนะครับ มาในส่วนของเกียร์แนะนำนะครับวันนี้ไม่ได้แนะนำเป็นชุดๆนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันไม่เหมือนกับพวกเรือปืนทั่วไปนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเรื่องของเกียร์เสริมนะครับส่วนเรื่องของเครื่องบินก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดไปอย่างเช่น Torpedo Bomber Dive Bomber Fighter อะไรเงี้ยเราก็จะมาแบ่งนะฮะว่าลำไหนใช้ในกรณีไหนนะครับอย่างวันนี้ที่เราจะคุยกันชัดที่สุดนะครับก็คือเรื่องของ Dive Bomber นะครับวันนี้เราจะทดลองกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับซึ่งในครั้งหน้าถ้าพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินอีกนะครับพี่จะยกตรงนี้ไปเลยนะฮะเพราะมันเป็นการทดลองที่ ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่า Helldiver กับ Destroyer มันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ขอพูดถึงเกียร์เสริมก่อนนะครับ อย่างแรกที่ผู้เล่นใหม่จะหากันได้ง่าย ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือ Steam Catapult นะครับ ก็จะมีระดับสีม่วงถึงระดับสีทองนะครับ สีทองเนี่ยถ้าอัพบวก 10 นะครับ ก็จะได้ค่าโจมตีทางอากาศ 100 แล้วก็บวก HP ให้กับ เรือนะครับ 75 ถ้าเอาแรงกันตรงๆนะครับ ใส่ 2 ชิ้นได้เลยนะครับสำหรับด่านที่ไม่มีต่อต้านอากาศยานนะครับ ถ้าน้องคิดว่าด่านนั้นน่ะเครื่องบินน้องปล่อยไปเนี่ยรอดถึงเป้าหมายทุกลำใส่ Steam Catapult ไป 2 เลยนะครับ แต่ถ้าเล่นถึงระดับหนึ่งนะครับน้องสามารถหาแต้ม Core Data ไปแลก Homing Beacon ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ที่เรือบรรทุกเครื่องบินต้องการทุกลำนะครับ แต่ว่าใส่เพียงแค่ชิ้นเดียวก็พอนะครับ เพราะว่า skill มันติดได้แค่อันเดียวนะฮะ ก็จะทำให้ reload ของ Air Strike เนี่ยเร็วขึ้นถึง 4%นะครับ แล้วก็บวกค่าโจมตีทางอากาศ 60 นะครับ จริงๆ 4%มันก็ไม่ได้มากนะครับ แต่มันก็ลดได้ถึง 1 วินาทีเหมือนกันนะ ก็ Air Strike มันลบกระสุนด้วยนะครับ การที่ Air Strike เร็วก็ช่วยอะไรได้มากพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินน้องจะเห็นพี่ติด Homing Beacon อยู่เสมอนะครับ แล้วก็ใน Core Data นะครับ มันจะมีถังเชื้อเพลิงอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยจำเป็นในบางสถานการณ์นะครับ ก็จะช่วยบวกค่าโจมตีทางอากาศ 70 นะครับ แล้วทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยบินเร็วขึ้นนะครับ ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แล้วก็บวก HP ให้กับเครื่องบินนะครับ 140 ทำให้เครื่องบินโอกาสรอดสูงขึ้นไปถึงเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับ ใน PVP นะครับ หรือในด่าน PVE ที่อยู่ในระดับที่ยากอ่ะ แล้วก็มีการต่อต้านอากาศยานของศัตรูอ่ะ เครื่องบินถึงเป้าหมายได้ยากขึ้นเนี่ย ติดตัวนี้จะช่วยได้มากนะครับ ว่ากันตรงๆแล้วเกียร์ชิ้นนี้เหมาะกับ Chapter 12 Chapter 13 นะครับ แล้วก็ PVP นะครับ เรื่องของเกียร์เสริมถือว่าจบนะครับ แล้วก็พยายาม Mix and Match นะครับ ตามสถานการณ์ ทีนี้เรามาพูดถึงเครื่องบินแล้ว วันนี้จะพูดถึงเครื่องบิน 2 อย่างนะครับหนึ่งก็คือ fighter อีกอันหนึ่งก็คือ Dive Bomber นะครับ fighter ปัจจุบันนะครับ มีตัวนี้เป็นตัว top นะครับ ชื่อว่า Sea Hornet นะครับ มันเป็นเครื่องบิน fighter ที่พกระเบิด 1,000 ปอนด์ไป 2 ลูกนะครับ ซึ่งเครื่องบิน fighter ปกติมักจะพก 500 ปอนด์ไป 2 ลูกนะครับ ตัวนี้ถือว่าขี้โกงมาก ถ้าใส่ให้ Graf Zeppelin ได้จะเจ๋งเลยนะครับ คือถ้าน้องเป็นผู้การของ Iron Blood นะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้มีให้แย่งเยอะหรอกนะฮะ ก็ถ้าใส่ Graf Zeppelin ไปนะครับ ก็ใส่เครื่องนี้ไปด้วยนะครับ Fighter ลำที่ 2 ที่แนะนำนะครับ อันนี้สำหรับจะ boost ค่าต่อต้านอากาศยานของทั้งทีมนะครับ เพราะว่ากองเรือของ Iron Blood มักจะต่อต้านอากาศยานไม่ดีนักนะครับ ถ้าติดเครื่องของ F4U เวลาน้อง Air Strike ออกไปเนี่ย มันจะ boost ค่าต่อต้านอากาศยานทั้งทีม 5%นาน 8 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง เครื่องนี้ก็พกระเบิด 500 ปอนด์ไป 2 ลูกนะครับ เรื่อง damage ต่อเรือของมันนี่ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า damage ต่อเครื่องบินของมันอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เครื่องที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของเยอรมันนะครับ ก็คือมันต่อต้านอากาศยานได้ดีมากนะเครื่องนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้พกระเบิดไปสักลูกนะครับ ก็คือมันเน้นมาต่อต้านอากาศยานอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับ Graf Zeppelin แล้วจะได้ผลเพิ่มอีก 30%ด้วยนะครับ ถ้าจะเหมาะก็เหมาะ Graf Zeppelin ที่สุดแล้วเครื่องนี้นะครับ แต่ถามว่าทั้งหมดจะส่งผลเยอะไหม ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า Graf Zeppelin มี fighter แค่ 2 เครื่องเท่านั้นนะครับ แต่ไอที่จะส่งผลมากที่สุดเนี่ยก็คือที่จะกล่าวตรงนี้นะครับก็คือ Dive Bomber เพราะว่า Graf Zeppelin มี Dive Bomber ถึง 6 เครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นจุดตัดสินสำคัญมากนะครับ มีมาให้ทดสอบ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ BTD-1 Destroyer นะครับ อันนี้คือตัวทองนะครับ ที่จะพกระเบิด 1,600 ปอนด์ไป 2 ลูกนะครับ ข้อดีของมันอีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศนะครับ 45 เพราะมันเป็นเกียร์ทองนะครับ เครื่องที่ 2 นะครับ คู่ปรับตลอดกาลของ Destroyer นะครับ ก็คือ SB2C Helldiver นะครับ อันนี้จะพกระเบิด 2,000 ปอนด์ไป 1 ลูกนะครับ แล้วก็ 500 ปอนด์อีก 2 ลูกนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ม่วงบวกค่าโจมตีทางอากาศ 25 นะครับ เครื่องที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของ Graf Zeppelin เท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนอื่นใช้ไม่ได้เลยนะครับ ชื่อว่าจู 87C นะครับ พกระเบิด 1,000 ปอนด์มา 1 ลูกนะครับ แล้วก็ 100 ปอนด์มา 4 ลูกนะครับ ในบรรดา 3 เครื่องนี้ เครื่องนี้ไวสุดนะครับ แต่ไวต่างกันนิดเดียวนะ เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับ การทดลองนี้พี่ใช้ด่านประจำวันนะครับ ที่สามารถโจมตีทางอากาศได้แรงนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพให้มันชัดเจนขึ้นจาก damage ที่มันคูณเข้าไปนะครับ และ fighter พี่ไม่ได้ใส่ไปนะ พี่ใส่ตรง Dive Bomber ทั้ง 2 ส่วนนะครับ เริ่มจาก Destroyer นะครับ แบบที่1นะครับ โจมตีซาราโตกะแบบไม่มีศัตรูปนนะ มีซาราโตกะลำเดียวนะครับ จะสังเกตได้ว่า damage มันคงที่มากนะครับ มันจะลดเลือดของซาราโตกะเนี่ยจาก 150 หลอดนะครับ เหลือเพียงแค่ประมาณ 40 หลอดเท่านั้นนะครับ ก็คือมันจะหายไปประมาณ 110 หลอดนะครับ จากการทดลองส่วนนี้นะครับ สรุปได้ว่า Destroyer Damage ค่อนข้างคงที่นะครับ ต่อยอดจากเมื่อกี้นะครับ ทีนี้พี่เอาบิสมาร์กมาด้วยนะครับ เอาบิสมาร์กเป็นเรือธงนะครับ แล้วก็แจก buff ให้กับ Graf Zeppelin นะครับ Graf Zeppelin เนี่ยก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 10 หลอดนะครับ จากการทดลองหลายครั้ง ก็ถือว่าบิสมาร์กเนี่ยช่วยเสริม damage ให้กับ Graf Zeppelin ได้นิดหนึ่งนะครับ แต่จากการทดลองนี้ไม่ค่อยติดคีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเท่าไหร่ ผลที่มันบวกเข้าไปตรงๆ ก็คือโจมตีทางอากาศแรงขึ้น 20% ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ อีกหนึ่งการทดลองนะครับสำหรับ Destroyer เนี่ยถ้าอยู่กับศัตรูมากๆนะครับ อันนี้ damage ก็จะลดไปนะครับซาราโตกะเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก 70-80 หลอดนะครับ ก็คือมันหายไปประมาณ 40 หลอดได้นะครับ ก็คือมันจะไปถัวๆกับเรือลำอื่นที่อยู่รอบข้างนะครับ ทีนี้สำหรับ Helldiver นะครับพี่ทดลองหลายครั้งมากเลย ถ้าเป้าเดียวนะครับซาราโตกะเป้าเดียวเนี่ยใส่ Helldiver เข้าไปนะครับ กระจุยทุกรอบนะตรงนี้พี่ยังไม่สรุปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปตรงที่จู87นะครับ และนี่เป็นส่วนของ Helldiver ที่ศัตรูจำนวนมากนะครับ สังเกตว่าทีนี้ไม่จมแล้วนะครับซาราโตกะจะเหลือเลือดประมาณ 20 หลอดนะครับ จากตรงนี้นะพี่ว่า Helldiver ก็นิ่งพอสมควรนะ damage นะครับ แต่ว่าไม่นิ่งเท่ากับ Destroyer อันนี้จะสังเกตว่ามันจะมีลูกคิขึ้นบ้างนะครับ มาถึงเครื่องสุดท้ายนะครับ Ju 87C นะครับ อันนี้ damage แกว่งมากเลยนะ มีตั้งแต่จมนะครับจนถึงเหลือ 60 กว่าหลอด รวมถึงศัตรูจำนวนมากนะครับก็แกว่งนะครับ ก็อยู่ประมาณ 20-50 นะครับ จากการทดลองนี้ skill ของ Graf Zeppelin ของพี่เลเวลเต็มหมดนะครับ ผลของมันก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะ ตรงนี้พี่ฟันธงให้เลยนะครับว่า skill ที่ 2 ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เอาไว้ว่าทักวันหนึ่งมันมีเครื่องของเยอรมันที่ดีกว่านี้มา ถึงวันนั้นค่อยอัพก็ได้นะครับ หรือถ้าน้องจะใช้ fighter ของเยอรมันอ่ะค่อยอัพก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้า dive bomb นะ พี่ว่าน้องใช้ Helldiver ดีกว่า Ju 87C ตรงนี้ถือว่าสรุปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสรุปของ Helldiver กับ Destroyer นะครับ Destroyer เนี่ยพี่บอกได้เลยว่า damage มันคงที่มาก มันไม่แกว่งเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แรง มันพกระเบิด 1,600 ปอนด์ไป 2 ลูก ถ้าน้องดู damage นะครับ นี่คือ damage ของระเบิด 1,600 ปอนด์นะครับ แต่ส่วนของ Helldiver เนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ว่ามันพก 2,000 ปอนด์ไป 1 ลูก แล้วมันมี 500 ปอนด์อีก 2 ลูกนะครับ การที่มีระเบิดจำนวนมากเนี่ย ถ้ามันเข้าเป้าหมดมันแรงเว่อร์เลยนะ เหมือนจู 87C อ่ะมันพกระเบิด 100 ปอนด์ไปอีก 4 ลูกนะครับ ถ้าไอ้4ลูกนี่มันเข้าเป้านะ มันก็แรงเว่อร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้100 ปอนด์ของมันเนี่ยระยะระเบิดมันก็แคบด้วย มันมักไม่โดนเป้าหมายนะครับ มันก็เลยแกว่งแบบนั้นนะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ แต่ 500 ปอนด์เนี่ยมันค่อนข้างรัศมีไว้ใจได้นะ มันถือว่าโอกาสเข้าเป้าก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่ไอ้1,600 ปอนด์เนี่ยอย่างน้อยมันกว้างกว่า 500 ปอนด์แน่นอนไอ้1,600 ปอนด์ของ Destroyer นะครับ แต่ไอ้2,000 ปอนด์ของ Helldive เนี่ยยังไงก็เข้ากว้างมากนะครับ แล้วระเบิด 500 ปอนด์ 2 ลูกของ Helldive เนี่ยพี่คิดว่าจริงๆมันน่าจะมีพลาดเป้าอยู่เหมือนกันนะครับ แต่บางทีมันติดลูกคีบ้างไง ดังนั้นมันแบบถัวกัน ก็ถือว่า damage คงที่นะครับ ถ้าตีเลือดซาราโตกะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวของ Helldiver จะทำ damage ซาราโตกะได้ 140,000 ถึง 150,000 นะครับ แต่ของ Destroyer มันจะทำ damage ได้ประมาณ 110,000 นะครับ ถึง 120,000 ก็จะต่างกันประมาณ 30,000 นะครับ แต่ความนิ่งของ Destroyer เนี่ยนิ่งมาก แต่สำหรับ Helldiver ก็ถือว่านิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ Destroyer นิ่งกว่านะครับ ถ้าสรุปด้วยใจพี่นะครับ พี่จะเลือก Helldiver ครับ <laughs> พี่ว่ามัน1นะมันประหยัดกว่า 2 ก็คือมันลุ้นมากกว่า มันลุ้นที่จะทำ damage ได้สูงกว่าด้วยนะครับ แต่ Destroyer จะดีกว่า Helldiver ในจังหวะไหน พี่จะสรุปให้อีกทีนึงนะ ถ้าสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำนั้นเนี่ยไม่ได้เน้นที่ Dive Bomber นะครับ อย่างเช่นมี Dive Bomber แค่ 2 เครื่องแล้วอย่างอื่นมันเป็น Torpedo Bomber ซะเยอะเนี่ยพี่ว่า Destroyer เอาไปบวก status ดีกว่านะครับ ไปเสริมให้ Torpedo Bomber แรงขึ้น หรือ Fighter แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คงไม่น่าจะงงกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ายาวมากเลย จริงๆ วันนี้เป็นคลิปรีวิวของ Graf Zeppelin นะครับ แต่ว่าเรามาทดลองเครื่องบินกันซะเยอะเลย เพราะว่ามันจะได้เคลียร์ข้อสงสัยไง เพราะว่านี่เป็นการทดลองนะ น้องก็อาจจะสรุปได้อีกอย่างก็ได้ เพราะว่าภาพทั้งหมดนี้พี่ก็อัดมาแล้วก็ slow motion ให้น้องดูนะ น้องก็ลองตีความดูแล้วกัน อันนี้เป็นที่พี่สรุปให้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นความคิดของพี่ แต่น้องเห็นน่ะ บางทีน้องอาจจะสรุปได้อีกอย่างก็ได้นะครับ ก็ลองดู วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่า น้องๆจะได้ประโยชน์กันนะครับ และคงยังไม่เบื่อพี่นะ เพราะว่าช่วงนี้เจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ส่วนเรื่องประวัติเนี่ยถ้าผิดพลาดตรงไหนเสริมกันได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ชัวร์อะไรนักนะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลเนี่ยถ้าพลาดผิดตรงไหนไปก็ช่วยเสริมกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Azur Lane นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ